การ Setup โปรแกรมสำหรับ Add-on Creator ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีพื้นฐาน แนะนำให้ติดตั้งโปรแกรม 2 ตัวไว้ อย่างเช่น โปรแกรมสร้างโมเดลสำหรับ Minecraft และโปรแกรมเขียนโค้ดสำหรับผู้พัฒนา Add-on เริ่มต้นสำหรับโปรแกรมสร้างโมเดล แนะนำโปรแกรม Blockbench ให้เราเข้าไปที่ลิงก์ตัวแรก จากนั้นให้เราเลือกว่าต้องการใช้งานแบบไหน ถ้าใครที่ใช้มือถือแนะนำไปที่ Open Web App ก็จะเข้าสู่ถึงตัวโปรแกรมที่ใช้งานบนเว็บไซต์ หรือถ้าใครที่อยากจะต้องการใช้งานโปรแกรมผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้น แนะนำดาวน์โหลดได้เลย ในส่วนนี้มันจะมีแพลตฟอร์มให้เลือก ถ้าใครที่ใช้ Windows ก็สามารถดาวน์โหลดตัวนั้นไว้ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็สามารถเปิดโปรแกรมได้ เมื่อโปรแกรมขึ้นมาให้ทำการกด I agree จากนั้นรอให้ตัวโปรแกรมติดตั้ง เมื่อโปรแกรมติดตั้งเสร็จก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เหมือนตอนใช้งานเว็บแอป ต่อไปจะเป็นโปรแกรมสำหรับผู้พัฒนา add-on แนะนำโปรแกรม Bridge V2 สำหรับใครที่ใช้บนโทรศัพท์มือถือ ให้เข้าไปที่ลิงก์ตัวแรก ก็จะเข้าสู่ถึงตัวโปรแกรมในเว็บแอป ถ้าใครอยากใช้ตัวโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์โดยตรง ก็เข้าไปที่ลิงก์ตัวที่ 2 เมื่อเข้ามาหน้านี้ให้เลือกดาวน์โหลดตัวโปรแกรมแต่ละแพลตฟอร์ม ถ้าใครใช้ Windows ก็สามารถดาวน์โหลดได้ ถ้ามีข้อความขึ้นแจ้งแบบนี้ ให้ไปที่ 3 จุด แล้วไปที่ Keep ไปที่ Show More แล้วไปที่ Keep Anyway เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้ทำการเปิดไฟล์ ตรงนี้จะขึ้นเตือนข้อห้ามไม่ให้ติดตั้งภายนอก ให้ไปที่ More Info แล้วไปที่ Run Anyway เมื่อตัวติดตั้งเปิดขึ้นมาให้ทำการกด Next และทำการ Install ได้ เมื่อติดตั้งเสร็จก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งโปรแกรมสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาของ Add-on ผมขอแนะนำโปรแกรม VS Code โดยโปรแกรมนี้สามารถใช้งานบนคอมพิวเตอร์ได้เท่านั้น ให้เราเข้าไปที่ลิงก์ตัวแรก จากนั้นเลือก Download for Windows เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้ทำการเปิดไฟล์ เมื่อขึ้นเตือนให้กดโอเค จากนั้น Accept และกด Next ไปเรื่อยๆ จากนั้นให้ทำการ Install เมื่อติดตั้งเสร็จตัวโปรแกรมเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้มันจะมี extension ตัวหนึ่งสำหรับการพัฒนา Add-on ได้ ให้เราเข้าไปที่ extension แล้วให้ค้นหา extension คำว่า Minecraft ตัวแรกที่แนะนำก็จะเป็น Blockception extension ตัวนี้จะมี library ที่เราสามารถเขียนโค้ดตาม definition ของ Minecraft ได้ หรือจริงๆ จะเรียกว่า schema ของ Minecraft มากกว่านะ วิธีติดตั้งก็ไปที่ install จากนั้นกด install อีก ต่อไปจะเป็น Minecraft Color Heighliner ตัวนี้จะแสดงผลสีตามข้อความเหมือนในเกม Minecraft ต่อไปจะเป็น Minecraft Bedrock Debugger ตัวนี้มันจะทำหน้าที่การ debug โค้ดของ JavaScript ต่อไปจะเป็น Snowstorm ตัวนี้จะแสดงผลมุมมอง Particle ตามไฟล์ JSON สุดท้ายจะเป็น Data Pack Icons ตัวนี้ไม่ได้ทำเฉพาะ Data Pack เท่านั้น ตัวนี้จะเป็นธีมที่จะทำการเปลี่ยนไอคอน Explorer ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนามสกุลไฟล์หรือชื่อโฟลเดอร์ ไอคอนต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปตามเอกลักษณ์ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ ผมก็จะเข้าไปตอบคำถามให้